อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลเต็งกับทีเด็ดมัดรวมกันอีกเหมือนเคยนะครับวันนี้มีฝ่ายหนึ่งตัวเป็นบอลทางด้านตุรกีคัพนะครับคู่ระหว่างเบซิตัสพบกับทางด้านอันเตสปอร์นะครับในราคาเปิดมาที่ด้านเจ้าบ้านนะครับเบซิตัสต่อที่ราคาครึ่งกับลูกปัจจุบันตอนนี้ไหลไปเป็นราคา1ลูกแล้วนะครับ อันดับที่7นะครับในตุรกีลีกนะก็เป็นทางด้านเบซิตัสส่วนทางด้านอันเตสปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่16นะครับวันนี้ในลีกเดียวกันนะมาเจอกันเองนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็น ลีก ต้นๆนะไปเจอดิวิชั่น2 3 4อะไรประมาณนี้แต่วันนี้เจอกันเองเนี่ยแล้วต่อราคานี้คิดว่าเบซิตัสน่าจะเอาได้แน่นอนนะครับสำหรับเรทราคา1ลูกนี้นะ เปิดมาเนี่ยนะครับ1ลูกนะสกอร์สูง3ลูกถือว่าสวยงามมากแล้วก็จ่ายค่าน้ำเนี่ย 0.85 เท่านั้นสำหรับเบซิตัสวันนี้นะครับคิดว่าวันนี้น่าจะเอาชนะได้แน่นอน1ลูกมาแน่นะครับรอลูกที่2กินเต็มกันได้เลยส่วนราคาน้ำนะครับในเลทแรกนะครับจ่ายด้านเจ้าบ้าน1บาท50 ตังค์นะครับจ่ายด้านทีมเยือน6บาทนะปัจจุบันก็ยังจ่ายที่เดิมคือเจ้าบ้านเนี่ย1บาท50 ตังค์ส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยลดลงมาอีกนิดนึงนะครับจากเดิมจ่าย6บาทตอนนี้จ่ายเพียง5บาท75 ตังค์เท่านั้นนะครับส่วนราคาเสมอหรือว่าราคา X จ่ายที่4บาทนะครับถือว่า ค่อนข้างที่ชัดเจนนะวันนี้ว่าทางด้านเบซิตัสเนี่ยเหนือกว่าจริงนะครับทั้งราคาชื่อชั้นทุกอย่างเลยนะครับราคาน้ำนะครับ สกอร์สูงต่ำก็เป็นใจให้กับทางด้านบอลต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกจิ้มทางด้านเจ้าบ้านเบซิตัสไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนสถิติที่เจอกันนะครับ เจอกันนัดแรกนะครับเป็นบอลลีกนะก็เป็นทางด้านอาร์เตสปอร์นะครับที่ชนะทางด้านเบซิตัสไปที่2-1นะครับวันนี้นะครับมาเจอกันในบอลถ้วยแต่ว่าเบซิตัสต่อค่อนข้างที่จะแพงมากต่อ rate ราคาแบบนี้นะครับคิดว่าเอาชนะได้แน่นอนนะครับผม ส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับ5นัดล่าสุดตรงนี้เป็นการชนะ2นัดแล้วก็แพ้ไป2แพ้เสมอ1นะครับชนะเนี่ยเป็นการชนะในบ้านทั้ง2นัดเลยถือว่าเล่นในบ้าน ใช้คำว่า 100% ก็ได้นะครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยนะครับเตะไป2นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นการชนะ 2-1 แล้วก็4-2นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอาร์เตสปอร์นะครับ5นัดล่าสุดนี้นะครับเป็นการแพ้ไปถึง4เลยนะครับแล้วก็เสมอไป1นัดนะครับคิดว่าวันนี้ฟอร์มแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอดแน่นอนนะครับถึงแม้นัดแรกที่เจอกันมาก็จะเป็นทางด้านอาร์เตสปอร์ชนะมาได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเป็นบอลถ้วยแล้วก็ต่อราคาค่อนข้างที่แพงมากขนาดนี้ขอเลือกจิ้มทางด้านเจ้าบ้านไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มลุงนะครับรับที่เด็ดเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากหน้า YouTube หน้าวิบแมทนะครับก็ add ไลน์มาหาได้นะครับ @ym688 นะครับหรือ @m9th ก็ได้นะครับผม นะขอย้ำนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับให้ต่อนะครับทางด้านเบสตัสที่ราคา1ลูกนะครับส่วนนี้ลุงจิมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอเอสทีเด็ดคีผมนะกับทีเด็ดมัดรวมประจำค่ำคืนวันนี้วันอะไรเนี่ยวันพฤหัสเหรอนะฮะวันพฤหัสหรือวันพุธนี่แหละนะวันนี้วันที่ 30 นะธันวาคมนะฮะ2564 เหมือนเดิมนะฮะอีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่นะบ้านเราแล้วนะครับเหมือนเดิมครับกับทีเด็ดมัดรวมของไอเอสทีเด็ดคีนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนไปนะฮะวันนี้ก็มีบอลค่อนข้างเพียบนะฮะเหมือนเดิมนะฮะพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่นะฮะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกแล้วก็บอลตุรกีบอลถ้วยเนาะนะครับวันนี้ก็หยิบยกเป็นทีเด็ด มัดรวมนะฮะเป็นแชมป์ชิพอังกฤษตี 2:45น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะฮะเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของฮันเดอร์ฟิลด์นะคู่นี้แฮนดิแคปราคาหน้าบอลก็อยู่ทางฝั่งฟอเรสต์เนี่ยที่ต่อราคาปอก็ไหลเพิ่มขึ้นไปต่อราคาครึ่งลูกเนี่ย นะครับอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมทักไลน์ส่วนตัวเอสมาตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอของท่านไม่อยากได้เพิ่มเติมก็ไม่ต้องทักมานะครับนะ <laughs> เอาตามนี้เนาะนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มวิเคราะห์ดีกว่านะครับข้อมูลสถิติของ2ทีมนี้เคยพบกันมา10เกมน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เนี่ยพูดง่ายๆเอาเรียกสั้นๆดีกว่าฟอเรสต์นะฮะฟอเรสต์ชนะ3เสมอ1แพ้ทางฝั่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์6เกมนะสถิติฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ดีกว่าเกมนี้น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มาต่อที่ราคาปอแล้วมีราคาครึ่งลูกมีราคาครึ่งลูกด้วยเกมนี้ก็มีทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มองว่าเกมนี้มีโอกาสมากกว่านะครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนมิดเดิลสโบแล้วแพ้มา 0-2 ซึ่งก่อนหน้านี้ชนะมา3เกมติดเป็นไงล่ะฟอร์มไม่ธรรมดานะทางฝั่งน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านนะครับ4เกมยังไม่แพ้ใครเลยนะ4เกมชนะ3เสมอ1เสมอลูตันทาวน์ 0-0 นอกนั้นชนะเปตัน 3-0 ชนะปีเตอร์โบโล 2-0 ชนะเฮาซิตี้เกมล่าสุดที่เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ย2-1นะครับส่วนทางฝั่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะฮะเกมล่าสุดโอ้โหฟอร์มค่อนข้างดีนะเล่นในบ้านของตัวเองชนะแบ็กพูล 3-2 ไปเยือนบริสตอลซิตี้ชนะ 3-2 คู่นี้มีโอกาสที่ออกสกอร์สูงตัวเต็มเกมด้วยนะฮะก็เช่นเดียวกัน4เกมยังไม่แพ้ใครเสมอ2แล้วก็ชนะ2เกมติดนะฮะ2เกมล่าสุดด้วยนะฮะส่วนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนมีชนะอยู่เกมเดียวจาก7เกมนะฮะนอกนั้นแพ้3แพ้3นะครับเสมอ3แล้วมีชนะเกมล่าสุดคือเบียร์บริสตอลซิตี้ชนะนะครับทางฝั่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วเกมนี้มาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เอ็มองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะ win นะที่ราคาปอในเกมนี้นะครับแล้วก็ตารางคะแนนนะฮะอันดับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ9มาต่อนะทางฝั่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์อันดับ6ก็ถือว่าไม่แปลกครับอันดับไล่เลี่ยกันหนีกันไม่เกิน 2-3 อันดับเนี่ยเอ็มองว่าก็มีโอกาสด้วยกันนะทั้ง2ทีมเนี่ยแต่ที่เด็ดที่ขาดนะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วการที่นอตติงแฮมฟอเรสต์มาต่ออย่างนี้ด้วยและฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างดีเนี่ยและแนวรุกทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ว่าจะเป็นไทไลท์เทเลอร์นะครับฟิลิปซิกกาเนเกิลแล้วก็เบเนนจอห์นสันเนี่ยโอ้โหเอ็นมองว่าเกมนี้น่าจะพังประตูทางฝั่งฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้นะครับนะฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ชนะมา2เกมติดเช่นเดียวกันนะฮะและยิงค่อนข้างเยอะมิฉะนั้นอย่าลืมนะปลายนวมสกอร์สูงตัวเต็มเกมเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่านะครับตัวผู้เล่นก็ไม่ว่าจะเป็นลูอิสโอไบอันแล้วก็ซันดา โดมัสแล้วก็ทางฝั่งดานิเอลซีนานี่ได้ลงในเกมนี้นะครับนะก็มีโอกาสนะที่เดี๋ยวมารวมจำค่ำคืนนี้เอสแน่นอนยังไงให้อยู่เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ราคาปอราคาครึ่งลูกได้มีโอกาสลุ้นมีโอกาสที่จะ win มีโอกาสที่คว้า3คะแนน มากกว่าในเกมนี้นะครับผมนะอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมติดขัดปัญหาเรื่องไหนก็ทักมาหาอาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมซ้ายด้านล่างหน้าจอของท่านเดี๋ยวจัดให้แบบฟรีๆไม่เสียตังค์เอาตามนี้เนาะนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมซาวิดัตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ นี่ก็จะข้ามปีกันแล้วนะครับผมยังไงพี่จัมโบ้เอก็ขออวยพรเลยก็แล้วกันขอให้ปีเก่าสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันอยู่กับปีนี้แหละครับ แล้วถ้าพอข้ามปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอพี่จัมโบ้เอนั้นก็ต้องขอฝากครับขอฝากเลยตรงนี้คือไลน์แอดส่วนตัวพี่จัมโบ้เอใครต้องการเข้ามาพูดคุยกับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวนะครับผมหรือต้องการเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอซึ่งมีบริการอยู่2ห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนกีฬาก็จะมีการให้ทีเด็ดกันทั้งวันส่วนคาสิโนก็จะมีการนำเล่น5รอบต่อวันด้วยกันแล้วบอกตรงนี้เลยครับไม่ต้องกลัวเหงาเพราะว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่าสมาชิกในห้องมีอยู่หลายร้อยชีวิตเลยไม่ต้องกลัวเหงาแน่นอนครับเพราะว่า พูดคุยกันทั้งวันทั้งคืนครับตรงนี้นะครับพูดคุยกันสนุกสนานมากๆแล้วห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอไม่มีค่าเข้าห้องไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแต่มีเงื่อนไขบางประการที่จะเข้าห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยใครสนใจก็เข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลยโดยเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 นะครับตามโลโก้มุมบนซ้ายมือเลยนะครับผมตรงนั้นเลยนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผมตรงนี้เอาละครับทีนี้พี่จัมโบ้เอก็จะพาเข้าที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันในวันนี้เลยดีกว่าครับซึ่งวันนี้จะเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธที่อยู่อันดับ1ของตารางพบกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ที่อยู่อันดับที่ 20 ของตารางครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาล่วงหน้าให้บอร์นมัธต่ออยู่ที่ราคา1ลูกครับคู่นี้เตะกันในเวลา 2:45 ของค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็พี่จัมโบ้ไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นมาเนี่ย บอร์นมัธดูดีกว่าแต่ว่าอย่าลืมนะครับบอร์นมัธเนี่ยเพิ่งเตะมาเมื่อวันที่ 27 นะครับผมแล้วบอกเลยว่า น่าจะล้าพอสมควรเพราะเตะมาติดๆเลยแต่คาร์ดิฟนั้นได้พักยาวมาเลยนะครับผมแล้วเกมนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอว่าจริงๆแล้วบอร์นมัธน่าจะต่อได้มากกว่านี้แต่ต่อน้อยไปพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่ครับเลือกเชียร์ที่คาร์ดิฟซิตี้ครับ พี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใส่นะครับเลือกเชียร์ที่คาร์ดิฟซิตี้รองที่ราคา1ลูกนะครับตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่จัมโบ้เอเท่านั้นนะชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนกันได้พี่จัมโบ้เอไม่ว่ากันครับผมนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากศึกษาราคาให้ดีก่อนการทายผลทุกครั้งแล้วก็ราคาที่เปิดมาล่วงหน้าพี่จัมโบ้เอก็ต้องบอกด้วยว่าพี่จัมโบ้เอดูตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไงก่อนการเตะก็ศึกษาราคาให้ดีก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดมันยังอยู่กับเราและสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเนี่ยก็บอกเลยว่าตอนนี้เริ่มแพร่ระบาดกันแล้วต้องระวังให้ดีแล้วก็ใส่เป็นหน้ากาก เขาเรียกว่าแมสกระดาษที่ใช้ในการแพทย์นะครับที่เขาบอกเป็น3ชั้นอย่างนั้นจะดีที่สุดนะครับผมยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
อ่ะกราบสวัสดีนะฮะโอแมบองปะโอนกุ๊บกุ๊บคเนียทุกท่านนะครับนะที่ได้บอลวันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับอยู่กับตาเข่งเต็งบอลนะครับเป็นทีเด็ดรอบอลมัดรวมนะครับประจำวันที่ 30นะฮะธันวาคม 2564 นะครับท่านสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับหยิบยกคู่ระหว่างนะครับนะเคเซเลฟสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านอักซาไลสเปอร์นะครับท่านก็สำหรับคู่บอลคู่นี้เป็นศึกตุรกีนะครับทุกท่านก็ วันนี้นะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่อันดับนะฮะที่นะครับ13 ของตารางนะครับกับดิวิชั่น1นะครับตอนนี้เปิดราคาต่อมาให้ที่ราคาลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาเป็นราคาลูกครึ่งควบ2นะครับท่านให้กับทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างอักซาไลนะครับสเปอร์นะครับท่านซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับฟอร์มของทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนะครับทุกท่านได้ไปนะฮะลงเล่นนะครับในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นการพลิกชนะมาได้จากฟอร์มก่อนหน้านั้น3นัดยังไม่ชนะใครนะครับทุกท่านเพิ่งจะมาชนะในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกนะกับ3เกมที่ผ่านมานับยิ่งวันนี้เนี่ยโอ้โหเรทราคาเปิดมาค่อนข้างแพงเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ากับเรทราคาที่เปิดมาค่อนข้างแพงนี้แต่เข็นแต่บอลมองว่าไม่แปลกนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับแถมเจอคู่ต่อสู้นะครับ ที่นะฮะถือว่า อย่าง อักษรายนะครับนะสเปอร์เนี่ยมองว่า ไม่ได้เป็นงานที่ถือว่ายากอะไรนะครับถ้าเทียบจากเชิงชั้นและคุณภาพตัวนักเตะเนี่ยนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้านที่เชิงชั้นดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอย่างทีมเยือนเองเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่อันดับนะฮะที่2ก็จริงแต่เป็นที่2ของดิวิชั่นที่3นะฮะทุกท่านก็ถือว่า ห่างชั้นกันพอสมควรนะครับท่านยิ่งและยิ่งด้วยวันนี้เนี่ยนะครับต้องไปเยือนด้วยถือว่าเป็นงานที่ถือว่าไม่ใช่ง่ายเลยนะครับท่านวันนี้นะครับกับเรทราคาเปิดมาในเรทราคาต่อลูกครึ่งนะครับกับเรทราคาน้ำจ่ายเนี่ยนะครับจ่ายในเรทราคาน้ำ 800.98 นะครับทุกท่านแล้วก็จ่ายฝั่งทางด้านทีมเยือนอยู่ที่ 0.88 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตะเข่งเดบอลให้สมาชิกท่านอยู่ที่ทางด้านทีมเจ้าบ้านได้เลยนะครับในเรทราคาต่อลูกครึ่งรอลุ้นเม็ด2กินเต็มได้เลยนะครับท่านสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 ธันวาคม 2564 กันแล้วนะคะ ทีเด็ดมัดรวมของอิงดาวในวันนี้ที่หยิบยกมาฝากเราบรรดา FC นะคะ ก็เป็นบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกค่ะ คู่ระหว่างนะคะ เจ้าบ้านค่ะปอร์โต้ค่ะ ทีมอันดับที่ 1 เตะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนนะคะ ของทางด้านทีมเยือนอย่างเบนฟิก้านะคะ ทีมอันดับที่ 3 ค่ะ เตะกันในเวลาตี 4ตรงของบ้านเรานะคะ ข้อมูลค่ะสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมา 5 นัดเนาะก็เป็นทางด้านนะคะ เจ้าบ้านปอร์โตนะคะ ชนะไป 3 เสมอ 2 และก็ยังไม่แพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าเลยนะ ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดนะคะ ก็เป็นการชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 ค่ะ ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะ อย่างเบนฟิก้านะคะผลงานของการเล่นนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานะก็เป็นการชนะไป 2 เสมอ 1 และก็แพ้ไป 2 ค่ะเรทราคาล่วงหน้าก็เปิดมาที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะแล้วก็เรทราคาปัจจุบันเปิดมาที่เรทราคาครึ่งลูกค่ะแต่นะคะเป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเบนฟิก้านะคะเรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำไปที่ 1.03 แล้วก็เรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 1.00 ค่ะส่วนนะคะทางด้านเจ้าบ้านนะคะปอร์โต้นะเรทราคาล่วงหน้าจ่ายน้ำไปที่ 0.90 แล้วก็เรทราคาปัจจุบันจ่ายน้ำไปที่ 0.89 ค่ะก็ต้องบอกว่านะคะฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้นะเป็น 2 ทีมใหญ่ของลีกด้วยนะทำให้นะคะตลอดนะเกมในลีกนะคะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะคะของทั้งคู่นี้เลยนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะมองว่าทางด้านเจ้าบ้านนะคะปอร์โต้นะ เกมในลีก 10 นัดหลังสุดนะคะก็ชนะรวดมาได้ทุกนัดกันเลยทีเดียวส่วนผลงานนะคะก็ถือว่าโดดเด่นกว่าทางด้านทีมเยือนมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะก็ผลงานนะคะก็พอสมควรอยู่นะคะแต่ยังไงอิงดาวมองว่าน่าจะเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์นะคะไปที่ทางด้านเจ้าบ้านปอร์โต้นะที่ฟอร์มการเล่นกำลังดุเดือดกันเลยค่ะสำหรับนาทีนี้ของทางด้านเจ้าบ้านปอร์โต้นั่นเองเนาะนะคะที่เด็ดบอลทีเด็ดมัดรวมไม่ใช่ทีเด็ดบอลนะทีเด็ดมัดรวมนะคะประจำค่ำคืนนี้ของอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านปอโต้นะคะต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่ะแล้วก็ยังไงนะคะติดปลายนวมสกอร์สูงเต็มราเต็มเกมไว้ด้วยนะคะที่2ลูกครึ่งกันนะชอบก็จัดขัดก็สวนการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดขัดปัญหาตรงไหนทักไลน์มาหาอิงดาวได้ที่ @ing688 ค่ะขอให้สมาชิก FC เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมนะมาพบกันนะครับกับทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวัน ที่ 30 นะครับธันวาคม 2564 นะวันนี้เลือกมาเป็นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับปอร์โต้เจอกับทางด้านเบนฟิก้าเตะกันตี 4นะครับ หน้างานเนี่ยเป็นทางด้านปอร์โต้นะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ สถิติผลงานในคู่นี้พบกันนะ5นัดล่าสุดเป็น เจ้าบ้านปอร์โต้นะชนะ3นะครับเสมอ2ยังไม่แพ้ให้กับเบนฟิก้านะครับนัดล่าสุดเจอกันในฟุตบอลถ้วยนะครับเป็น FC ปอร์โต้เนี่ยเอาชนะไปได้3-0นะครับ ก่อนหน้านั้นเสมอกัน 1-1 นะครับมา2เกมในลีกนะครับเจอกันที่บ้านเบนฟิก้าก็เสมอ 1-1 นะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งเจอกันที่บ้านปอร์โต้นะครับก็เสมอกัน 1-1 นะฮะวันเนี้ยทางด้านเบนฟิก้าเนี่ย ขาดตัวเก่ง ตัวหลักเนี่ย ประมาณ 3-4 คนนะครับแต่ก็คิดว่า ทางผู้จัดการทีมเนี่ยก็น่าจะ วางแผนมาเป็นอย่างดีนะเพื่อมาเจอกับทางด้าน FC ปอร์โต้นะครับเพราะว่าอันดับใกล้เคียงกันนะอันดับ 1 พบกับอันดับ 3 นะครับ อย่างน้อยเนี่ยน่าจะได้ผลเสมอกลับออกไปนะครับสำหรับทางด้านทีมเยือนนะคู่นี้ป๋าจอมชอบไปที่ เบนฟิก้านะครับให้อยู่รองไปราคาครึ่งกับลูกนะครับเต็มที่ก็อาจจะ แพ้ไม่ขาดนะครับ ลุ้นประตูเสมอนะครับลุ้นมุมเสมออาจจะเสมอ 0-0 เสมอ 1-1 นะครับแล้วก็จบสกอร์ต่ำไปนะสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนกันไปนะไม่ว่ากันนะครับ อยากฟังคู่นี้แบบละเอียดนะครับก็ คลิกไปที่ bigmatch.org นะครับเดี๋ยวไปลงวิเคราะห์ไว้แบบละเอียดที่นั่นนะครับก็ไปติดตามชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี